อีฟาร์ม ลำพูน เช้าเช้าวันนี้นะครับ อี-ฟาร์ม ลำพูนจะให้ดูความสวยงามของควันไฟ <laughs> นี่เป็นความสวยงามของควันไฟที่ออกจาก ถังเผาถ่านของเรานะครับ เราเผาถ่านใช้เองนะครับ กิ่งไม้แห้ง ในฟาร์มของเรานะครับ เศษไม้ เราจะไม่ทิ้งนะครับ เราทำถ่านเอาไว้ใช้ ปิ้งย่างของเราเอง นะฮะ นี่เป็นความสวยงามของ ควันที่ พุ่งออกจากปล่องของถังเผาถ่านของเรา